ครับ บริษัทของเรานะครับ สอนเกี่ยวกับการทำไอศครีมแล้วมีโมด้วยครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของเครื่องทำไอศครีมด้วยครับ แล้วก็เป็นตู้โชว์ทำไอศครีมด้วยครับ อ๋อเครื่องทำไอศครีมของเราก็จะมีอยู่3รุ่นครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นของ Top Mini แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ของ Easy 3ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Easy 7ครับ แล้วก็ในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องทำไอศครีมครับ จะมีตั้งแต่ไซส์เริ่มต้น แล้วก็ไซส์คาเฟ่ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของไซส์อุตสาหกรรมครับเดี๋ยวให้พี่สิแนะนำสินค้าได้เลยนะครับ
อ๋อ ตัวนี้ค่ะของเราจะเป็นธุรกิจไอศครีมครบวงจรเลย
เริ่มต้นครับ
ค่ะ อยากจะเริ่มต้นเลยทำในบ้านถูกต้องไหมคะ
ทำในบ้านทำไป
อ๋อทำในบ้านเดี๋ยวมุมนี้เลยค่ะ ถ้าเริ่มทำในบ้านนะคะหนึ่งลูกค้า ถ้าอยากจะลองทำเล่นๆนะคะ มันจะมีตัวเล็กๆอย่างเนี้ยนะคะเขาจะเป็น Nemo Gelatissimo Exclusive Ice Cream ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเครื่องนำเข้าจากอิตาลี ตัวมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ของเขาก็จะค่อนข้างมีระยะเวลาที่ใช้งานนาน ตัวนี้จะเป็นน้ำยาตัวใหม่ค่ะ R290 เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นตามมาตรฐานยุโรป เล็กๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หลายคนนะคะ ซื้อตัวเล็กไป สักพักหนึ่งทำแล้วแบบประสบความสำเร็จ เปิดร้านคาเฟ่เปิดร้านกาแฟ ไปเติมท็อปปิ้งในเบเกอรี่ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ ตัวนี้เนี่ยค่ะเขาจะกำลังทำอยู่เดี๋ยวให้ดูเนื้อ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เขาก็จะด้านในเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาจะเป็นระบบ automatic ร้านคาเฟ่ที่ไปต่อยอดเขาก็จะเริ่มอย่างนี้ก่อน แล้วก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ อย่างนี้ลองดูได้เลยนะคะ ก็ดูกำลังการผลิต ถ้าต้องการมากขึ้นก็เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็น homemade
homemade เจลาโต้ไอศครีมเครื่องพวกนี้ทำได้หมดเลย แต่ลูกค้าต้องมีพื้นฐานในเรื่องของสูตรไอศครีมก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะ อะไรนะคะ
สูตรใครสูตรมันว่างั้น
สูตรใครสูตรมันหลายคนมีผลิตผลทางการเกษตร อย่างคุณพี่สมมติคุณพี่ปลูกมะพร้าวมาก อยากจะต่อยอดเอามะพร้าวมานู่นนี่นั่นมาทำเอาส้มมาทำเราก็ปรับไปเรื่อยๆ ต้นทุนก็จะลดลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของพอทำเสร็จอยากจะโชว์นี่ฝั่งนี้เขาจะเป็นตู้โชว์ไอศครีมนะคะ หลายคนประสบความสำเร็จเปิดเป็นร้านก็เริ่มนี่สวยมากค่ะ ตรงนี้จะมีสีสันนะคะ เริ่มจากตู้เล็กๆ ไปตู้ใหญ่ๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นที่เห็นเสิร์ฟในบ้านเราแต่ว่าเจลาโต้ค่ะมันจะมีความ fresh มีความเป็นธรรมชาตินะคะ เนื้อของเขาก็จะสัมผัสที่ดี แล้วก็มีความสดชื่น แล้วตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่อยากให้ลองดูค่ะ เป็น ตัวไอศครีมเจลาโต้แบบ fresh เจลาโต้เหมือนที่อิตาลี ไม่ต้องเดินทางไปอิตาลีนะคะ มาดูที่ในงานนี้ได้เลยค่ะ 4 วันที่ผ่านมาต้องบอกว่าได้รับกระแสเป็นที่แบบที่นิยมอย่างมากตัว fresh เจลาโต้ก็คือ ปั่นเสิร์ฟสดอยู่ในโถปั่นอันเดียวนะคะ สนใจอยากทดลองเป็นชิมเป็นรสชาติไหนไหมคะ อย่างถ้ามีผลิตผลทางการเกษตรมะม่วงค่ะ ก็เอามาทำประยุกต์กับสไตล์เจลาโต้ได้ค่ะ อันนี้เลมอนชอเบตเขาจะมีความสดชื่นนะคะ แวะชิมก่อนได้นะคะ ปั่นเสิร์ฟสดไม่ต้องโชว์เป็นไงบ้างคะ อร่อย กินอย่างอื่นนี่ชีสเค้กเป็นสีม่วงก็จริงแต่อยากให้ลองชิมดู
อันนี้เป็นไอศกรีมชีส
ชีสเค้ก
บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
ใช่ค่ะ คนไทยอ่ะจะนิยมทานช็อกโกแลตกันนะคะ ก็ขายดีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเป็นที่นิยมในตลาดค่อนข้างมากเลย นี่นะคะลองดูได้
ปั่นเมื่อวานเอาไปละลายแล้วเอามาใส่แบบนี้ แต่รสชาติไม่ได้แย่ไม่ได้เพี้ยนไปจากเดิมแต่
เนี่ยค่ะแล้วนอกจากที่เป็นสไตล์อิตาเลียนแล้วอยากพาไปชมอีกซุ้มหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของประเทศญี่ปุ่นเราจะมีเจลาโต้สไตล์ญี่ปุ่นนะคะซึ่งเราได้ยกร้านของประเทศญี่ปุ่นมาในนามของแบรนด์อาซาบูชาโบค่ะเมื่อกี้เราปั่นเสิร์ฟสดใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการเนี่ยโชว์ไอศครีมแบบสไตล์ญี่ปุ่นเป็นยังไงค่ะเชิญค่ะ จะมีทั้งตัวของ beverage ด้วยนะคะเครื่องดื่มในแบรนด์นี้ค่ะแล้วก็จะมีสไตล์เจลาโต้สไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะคุณพี่อยากชิมเป็นรสชาติไหนไหมคะแต่แนะนำเป็นชาเขียวค่ะได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยนะคะอยากให้ลองดู เดี๋ยวขอลองชาเขียวให้คุณลูกค้าหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีเนื้อที่แตกต่างกัน ไม่ต้องเดินทางไปถึงญี่ปุ่นนะคะเราก็จะได้ชิมสัมผัสรสชาติของชาเขียวเลย
ญี่ปุ่นนี่เลย
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหลากหลายในเรื่องของธุรกิจนะคะที่หลายคนมองหาว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ธุรกิจไอศกรีมประสบความสำเร็จก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ
สำหรับนี้ก็จะเป็นโมต่างๆนะครับสำหรับทำขนมนะครับทำขนมเค้กนะครับจะเป็นโมสวยๆนะครับทำมูสทำอะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้มีแต่โมสวยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมต่างๆนะครับ เอาไปทำขนมนะครับตามรูปแบบใน ภาพนี้ได้นะครับ สำหรับด้านหลังที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นCoffee Travel นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆก็ไปดูว่าสไตล์ข้างหลังมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู เป็นสไตล์ท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีดริปกาแฟนะครับ แบบไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ แค่หม้อต้มนะครับ แล้วก็ น้ำร้อนนี่ แล้วก็มีจำหน่ายเครื่องด้วยนะครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องสกัดน้ำครับผม
การทำงาน ไม่ค่ะดีใจค่ะถูกใจจะได้ดูไปใช้เอง แต่ว่าถ้าใช้คุณผู้หญิงใช้เองที่บ้านไหม ก็มีนะ ถ้าใช้ที่บ้านแนะนำเล่น กินฟรีครับ ได้200 อากาศเย็นแยกค่ะ ใจพนักงานอยู่ดู
ใช่ใช่
น้ำอะไรเอ่ย บีทรูทเหงาไงไม่มีลูกค้าคุยด้วย ไม่เอา
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำไอศกรีมขนาดใหญ่นะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับ ไอศกรีมโคน soft ลักษณะเป็น soft ไอศกรีมนะครับ เครื่องนี้ สีสันน่าใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของร้านกาแฟนะครับ แบบ kiosk นะครับ ที่โชว์อยู่นี้จะเป็นของเนสคาเฟ่นะครับ ก็คือกาแฟเนสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาจะไปดูมีเมนูอะไรกันบ้าง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่จะมาโชว์ในงานนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปิดร้านคาเฟ่ร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟนะครับทำรูปแบบนี้สามารถเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็น NC Bakery นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกวัตถุดิบต่างๆ ในการทำเบเกอรี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูขนมของเขานะครับ อันนี้ทำมาโชว์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องตีขนาดเล็กนะครับ เครื่องตีแป้งขนาดเล็ก เครื่องตีเค้กอะไรพวกนี้ได้นะครับ น่าจะประมาณเครื่องนี้ ประมาณ5 ลิตรนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องรีดขนมปังอันเล็กๆนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันเล็กๆสามารถ ตามร้านนะครับ ตามร้านเล็กๆ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เครื่องเล็กๆน่ารักอย่างนี้นะครับ สะดวกสบายในการเก็บนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องขนมทาเนยนะครับ เครื่องขนมปังทาเนยน้ำตาลนะครับ แล้วก็อบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะครับ อันนี้ เนี่ยเดี๋ยวไปดูวิดีโอนะครับ การทำงานของเครื่องรีดนะครับ การบำรุงรักษานะครับ วันนี้ก็มี นะครับ ร้านโดนัทนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับโดนัทนะครับ ก็จะมีร้านมาออกบูธนะครับ ร้านโดนัทนมสด ชื่อว่า น้องน้ำเพชรโดนัทนมสดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาทำเป็นยังไง มีรสอะไรบ้าง
โดนัทน้องน้ำเพชรค่ะ
นี่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบร้านคาเฟ่นะครับร้านกาแฟแนวไม้ๆนะครับนี่เราตกแต่งให้ดูเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่เป็นแนวไม้ๆนะครับให้เพื่อนๆซื้อไปตกแต่งได้นะครับอันนี้นะครับ นี่ เป็นแนวไม้นะครับสามารถซื้อเป็นเฟอร์นิเจอร์ไปตกแต่งร้านได้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานไม้นะครับนี่ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ แนว country นะครับ ให้เพื่อนๆดูเป็นไอเดียนะครับสำหรับตัวอย่าง
สวัสดีครับไอตัวนี้เป็น craft โซจูno แอลกอฮอล์นะครับหนึ่งเดียวของโลกเลยครับ ก็คือเป็น อะไรเรียกว่าเป็น craft โซจูใส่กัญชา ไม่มีแอลกอฮอล์เลยใช่ครับ ก็จะมีทั้งหมด4รส มียูสุนะครับ มี อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็มีพีช แล้วก็เป็นตัว original แบบนี้นะครับ เป็นหนึ่งเดียวเลยของไทยเลยครับและเป็นคน โอท็อปไทยทั้งหมด นะครับ
หรือว่าของเกาหลี
ไม่ครับเป็นของไทยเลยครับ เป็นของไทยทั้งหมดเลยครับ ลองชิมดูไหมครับ
รสสตรอเบอรี่มีอะไร
มีสตรอเบอรี่ยูสุ original แล้วก็พีชครับ ทั้งหมด4รสชาติ
ที่ขอลอง original ดูหน่อย
original นะครับ แก้วนะครับ
ชื่นดีอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวพีช มันช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายครับตัวนี้ คนที่มีปัญหาเรื่องแบบนอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทอะไรครับ ตัวนี้จะช่วยได้
อ๋อมีส่วนผสมของ
ตัวกัญชาใช่ครับ อันนี้เป็นตัวสตรอเบอรี่ครับ
แล้วทากินแล้วจะอารมณ์ดี
ผ่อนคลายอารมณ์ไม่ถึงขนาด เพราะเรามันไม่ได้ใส่เยอะมากขนาดนั้นครับอารมณ์ประมาณแบบ ทำให้มันผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายครับ
ผ่อนคลาย
แล้วก็เป็นยูสุครับ อันสุดท้าย
เขาตัวสูตรเนี้ยมันชอบ original เนี่ยทราบ
ใช่แต่ละคนจะชอบแล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนใช่ไหมครับ อย่างบางคนชอบ flavor แบบผลไม้ผลไม้สดชื่นสดชื่นหน่อยก็จะมีพวกแบบยูสุพีชอะไรเงี้ยครับ ใช่
อันนี้จำหน่ายที่ไหนครับ
ก็จะ มีทางออนไลน์แล้วก็มีผ่านตัวแทนจำหน่ายครับไม่ได้มีวางขายทั่วไป
ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ครับยังไม่ได้วางท้องตลาดทั่วไปก็คือจะมีผ่านตัวแทนพวกร้านอาหารเกาหลีบางร้านอะไรเงี้ยไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ทั้งหมด ก็ลองอะไรเงี้ยเพราะเราทำเพิ่งทำได้ประมาณไม่กี่เดือนพี่ 4-5 เดือน นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ